สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและก็ยูเครน สถานการณ์ตรงนี้เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานครับ หลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้มีการส่งกำลังพล และหน่วยยานเกราะก็บุกเข้าไปยังพื้นที่ใหม่นั่นคือที่คาร์คีฟ ซึ่งมันก็กลายเป็นสมรภูมิที่5ครับของการบุกที่มาจากกองทัพรัสเซีย พวกเขามีความประสงค์ก็คือทำให้คาร์คีฟนั้นเป็นเขตกันชน ซึ่งในภูมิภาคตรงนี้นะครับมันก็เลยมีการปรากฏตัวมาแล้วครับสำหรับอากาศยานรบที่มาจากฝั่งของยูเครนนั่นก็คือMIG29 MIG29เนี่ยนะครับยูเครนได้มีการส่งมาเพื่อปฏิบัติการทางทหาร ในการที่จะมาสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินนะครับ และMIG29ลำดังกล่าวนั้นก็มีการเข้ามาปรากฏตัวใกล้กับพื้นที่วอฟชาน ซึ่งถือว่าเป็นดินแดนที่ใกล้เคียงกับรัสเซีย แต่บังเอิญว่าในวันนั้นครับรัสเซียได้มีการตั้งป้อมไอ้เจ้าบ้องข้าวหลาม รุ่น S300 ไว้ที่ภูมิภาคเบลโกรอด รัสเซียได้มีการยิงขีปนาวุธ S300 ออกมาถึง 3 ลูก แต่ปรากฏว่า 1 ใน 3 นะครับเข้าเป้าMIG29 อย่างเต็มๆครับคือMIG29 นั้นนะครับกำลังที่จะทำการหลบหลีกลูกขีปนาวุธที่ยิงมาจากระบบ S300 แต่ว่ารัสเซียนั้นยิงเข้ามาสกัดถึง 3 ลูกครับ ก็เรียกได้ว่าโอกาสอย่างนี้มันรอดยากนะครับ ซึ่งพื้นที่การสู้รบนั้นมันก็เกิดขึ้นระหว่างพรมแดนรัสเซียและยูเครน มันก็ห่างจากที่เบโกรอดเพียงแค่ 60 กิโลเมตร ซึ่งมองว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับตามรายงานเขาก็บอกว่าเครื่องบินขับไล่ยูเครนนั้นก็มีการบินมาจากที่เมืองโปตาวา มันก็ห่างจากพื้นที่สมรภูมิไปถึง 345 กิโลเมตร ตามรายงานเขาบอกว่าMIG29นะครับหลังจากที่มันมีการถูกสอยแล้วครับ มันก็ตกทางตอนใต้ของเมือง แล้วก็มีการปรากฏเป็นลูกไฟนะครับก่อนที่จะตกลงสู่พื้นดินณขณะนี้ครับก็ยังไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนักบิน หรือแม้แต่ร่มชูชีพครับ แต่ก็มีความคาดหวังว่า เครื่องบินลำนี้นะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่กองทัพอากาศสโลวาเกียครับมีการส่งให้แก่ยูเครน ก็จะเป็นรุ่นMIG29 AC MIG29 รุ่นนี้นะฮะมันมีความสามารถที่จะทำการติดตั้งระเบิดร่อน ดังที่เราเคยเสนอข่าว นั่นคือรุ่น GBU 39 Small Diameter Bomb เป็นระเบิดร่อนขนาดเล็กนะครับที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 250 ปอนด์แต่สามารถติดตั้งบนเครื่องบินรบได้หลายลูกครับก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลากหลายทิศทางการออกไปแล้วก็มีความแม่นยำยูเครนต้องการนำMIG29นะฮะมาสนับสนุนการรบทางอากาศโดยใกล้ชิด โดยที่ผ่านมานะฮะเครื่องบินแบบMIG29รุ่นนี้นะครับได้รับการบริจาคจากสโลวาเกียจำนวนถึง 13 ลำ เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับเพราะว่าสโลวาเกียนั้นได้แสดงความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในการที่จะบริจาคเครื่องบินแบบนี้ให้แก่ยูเครน หลังจากที่ 4 ลำแรกนะครับมันมีการเดินทางมายังยูเครนก่อน แต่ว่าการเดินทางในครั้งนั้นมันมีการถอดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็นำมาประกอบบนแผ่นดินของยูเครน จนกระทั่งสโลวาเกียมองว่ามันก็เสียเวลา ก็เลยทำการบินนะครับMIG29เนี่ยลงบนดินแดนของยูเครน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับก็ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดว่าMIG29มันหลงเหลืออยู่บนดินแดนยูเครนเท่าไหร่ ซู27เหลือเท่าไหร่ แล้วก็ซู24เหลือเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเครื่องบินแบบนี้นะครับมักจะมีการนำมาใช้ในภารกิจการโจมตีภาคพื้นดินจะเป็นส่วนใหญ่ ส่วน S300 นั้นก็ถือว่าเป็นระบบตั้งแต่สมัยโซเวียตครับ และก็ถูกใช้งานโดยรัสเซีย ระบบ S300 นั้นก็ถือว่าเป็นระบบใหญ่อีกระบบหนึ่ง คือมันสามารถที่จะตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้พร้อมๆกันหลายเป้าหมาย มันมีเรดาร์ที่ทรงพลัง แล้วก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลสุดก็คือ 300 กิโลเมตร บางแหล่งก็บอกว่าโจมตีได้เพียงแค่ 200 กิโลเมตร ซึ่งมันก็ห่างจาก S400 ครับ S400 สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร แต่ว่าMIG29ของสโลวาเกียนั้นเขาบอกว่ามันได้รวบรวมเทคโนโลยีขั้นสูงไว้อย่างหลากหลายครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการ โดยเฉพาะการติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบดิจิตอล ระบบเรดาร์ก็ได้รับการอัปเกรด เช่นเรดาร์แบบ 019 ME แล้วก็มีการติดตั้งชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง EW สำหรับการป้องกันตนเองจากศัตรูครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีการติดตั้งพวกขีปนาวุธอย่างหลากหลายนะครับ เช่นมิสไซล์อากาศสู่อากาศ R27 R73 หรือแม้แต่ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินในตระกูล KS ทั้งหลายนะครับ ยูเครนก็ได้มีการถูกส่งมันมาเพื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่คาร์คีฟ และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวแรกครับที่MIG29ของยูเครนตกในคาร์คีฟ